สวัสดีครับ FC ทุกทุกท่านนะฮะ มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ สวัสดีครับผม มีของส่งมาถึงนัยโพธินะทุกท่าน เดี๋ยวมีกล่องอันไหน มีของลุงเลื่อนด้วยนะ เดี๋ยวผมเช็คดูก่อน อันนี้นัยโพธิ อันนี้ลุงเลื่อนนะทุกท่านนี่ ลุงเลื่อนนะ ตัวนี้ของลุงเลื่อนนะทุกท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรานำไปมอบให้กับลุงเลื่อนนะ มีทั้งหมดสามอย่างเนาะ ส่วนตัวนี้นัยโพธินะทุกท่าน กล่องใหญ่เลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะทุกท่าน กล่องพัสดุนะ สองกล่อง ส่วนอีกอันนี้เนี่ย เอาไว้ให้ลุงเลื่อนแกะเองนะ ก็กราบขอบพระคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะ ที่ส่งอะไรไม่รู้แหละนะ ขอบพระคุณมากๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะดูก่อน เดี๋ยวค่อยขอบพระคุณอีกทีนึง ขออนุญาตแกะนะทุกท่าน กล่องพัสดุนะฮะ ด้านในคืออะไร ส่งมาถึงนัยโพธินะทุกท่าน ของลุงเลื่อน เดี๋ยวให้ลุงเลื่อนแกะเอาเอง โอ้ โอ้โห เหมือนจะเป็นสิ่งที่กำลังต้องการอยู่นะ ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม อันนี้ส่ง เหมือนจะเป็นสิ่งที่เรากำลังต้องการอยู่นะทุกท่าน นี่ทุกท่าน โอ้โห มันคือสี เดี๋ยวอ่านดูก่อนว่าใช้ทาอะไร เบเยอร์ ตัวนี้สีทาอะไรเนาะ มันทำไมไม่เขียนบอก เดี๋ยวอ่านดูก่อน มันต้องมีบอกว่าทาอะไรสักอย่าง 2 in 1 พร้อมรองพื้นในตัว มันเป็นสีนะ ตัวนี้เป็นสีออกแบบเหมือนสีน้ำตาลไหม หรือว่าสีอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ตัวนี้ อันนี้เป็นสีทา ทาอะไรเนาะ เดี๋ยวผมไปศึกษาดูก่อน เดี๋ยวไปเสิร์ชดูก่อน ที่กล้าท้าแดดท้าฝน เดี๋ยวผมไปเสิร์ชดูก่อนว่าอันนี้มันทาอะไร จริงๆมันน่าจะเขียนบอกตรงนี้นะว่าเป็นทา พื้นไม้ อ๋อ พื้นไม้ ผนังภายนอก อ๋อ เป็นพื้นไม้อะไรก็ได้ ทาไม้ทาอะไรก็ได้ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ แล้วก็มีแปรงมาให้ด้วยนะทุกท่าน ไว้ไปทาบ้านของลุงเลื่อนเนาะ พอดีเลย อันนี้เหมือนจะเป็นสีเดียวกันไหมเนี่ย น่าจะใช่นะ เหมือนจะเป็นอันเดียวกันนะทุกท่าน สีเดียวกันนะ รหัสเดียวกันเลย 90000 รหัสเดียวกันเลย น่าจะเป็นเกี่ยวกับการทาไม้นะทุกท่านตัวนี้ โอเค แล้วก็มีแปรงด้วยนะ แปรงไว้ทา น่าจะเป็นทาไม้ทาประตูแหละนะครับ อ่ะ ต่อมานะ เป็นกล่องนี้นะทุกท่าน กล่องนี้หนักๆนะ เหมือนเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกท่านนะ เหมือนเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะ มันก็ไม่มีเขียนบอกหน้ากล่องนะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราจะแกะดูนะทุกท่าน น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องมืออะไรสักอย่างหรือไม่แน่ใจเหมือนกัน มาทุกท่าน ตื่นเต้นมากเลยพี่น้อง เป็นเหมือนลังเครื่องมือด้วยนะ เป็นเหมือนลังเครื่องมือ ไม่มีแล้วนะ ไม่รู้ดิ ข้อยก็ยังไม่รู้เลยนี่ ก็คิดว่ามันเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นพร้อมๆกันนะว่ามันคืออะไร มันน่าจะเป็นเครื่องมืออะไรสักอย่างหนึ่งทุกท่าน หู มันคือ เฮ้ย
ว่ามันคืออะไรเหรอ
เชื่อไหม ค่อยคิดเมื่อเช้า ค่อยคิดเมื่อเช้าตอนที่ค่อยไปตัดกิ่งไม้อยู่ข้างหลัง ค่อยคิดว่า เออ จริงๆ ลูกหมูไร้สายมันก็น่าสนใจเนาะ เผื่อเวลาเราไปตัดอะไรที่มันไม่มีไฟฟ้า ค่อยคิดเมื่อเช้านี่นะ และตอนนี้ ลูกหมูไร้สาย ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนเนาะส่งมานี่ คือแบบขนลุกเลยทุกท่าน เป็นลูก
ชาร์จแบตแล้วตา
ลูกหมูไร้สายแบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ชาร์จแบตเอา โอ้โห แล้วของที่ผมคิดเมื่อเช้า ทุกท่าน คือถ้าไฟดับเนี่ย เราสามารถตัดเหล็กได้นะ แล้วก็ตัดพวกอะไรที่อยู่ข้างบนเราไม่ต้องโยงสายขึ้นไปแล้ว สมมุติว่าผมจะตัดแผ่นหลังคา หรือว่าตัดอะไรที่มันอยู่ข้างบน หรือจะไปตัดอะไรที่มันไม่มีไฟ เราโยงไฟไปไม่ถึงนี่ โอ้โห ผมไม่คิดว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีส่งสิ่งนี้มาให้นะฮะ ทำงานจิตอาสานะทุกท่าน อุ้ย กราบขอบพระคุณงามๆ มากๆ เลยนะทุกท่าน นี่คือลูกหมูใช้แบตเตอรี่นะทุกท่าน และที่สำคัญมันเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ ซึ่งมันเป็นก้อนอันเดียวกันกับที่เราใช้กับเลื่อยไฟฟ้า ซึ่งสามารถใช้ด้วยกันได้หมดเลยนะฮะ โอ้โห ต่อไปนี้เราทำงานได้สะดวกแล้ว ไปตัดอะไรก็ง่ายเลยทีนี้ ตัดตรงที่ไม่มีไฟฟ้าตรงอะไรก็แบบง่ายเลย ไฟดับอะไรก็ไม่เกี่ยวแล้วทีนี้ ใช้งานได้หมด โอ้ ดีจังเลยทุกท่าน ครับ โถ โถ โถ
มันคือลูกหมูเหรอตา
มันคือลูกหมู แบบไม่ต้องเสียบไฟ เขามีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะ แล้วก็มีใบมันแถมมาด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะดูนะว่ามีใบอะไรด้วย มีใบขัดนะ ใบขัดกระดาษทราย โอ้ กระดาษทรายหลายแผ่นเลยเนี่ยนี่ ดูดิ กระดาษทรายแบบขัดเอาไว้ขัดพวกขัดขอบประตูขัดอะไรเงี้ย งานไม้งานอะไรเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า ห้าแผ่น แล้วก็เป็นใบกระดาษทรายตัวนี้ กระดาษทรายแบบหยาบ แล้วก็มีตัวขัดตัวนี้ขัดเงานะฮะ แล้วก็มีใบลูกหมูใบเจียนะท่าน ใบเจีย ใบเจียเหล็กนะฮะ แล้วก็มีใบตัดไม้ด้วย นี่มีใบตัดไม้ด้วย สามารถตัดไม้ได้ มีแหวนมาให้อีก แถมแหวนมาให้อีก แล้วก็มีใบตัดกระเบื้องนะทุกท่าน ใบตัดปูน ตัดกระเบื้อง แล้วก็มีใบตัดเหล็กนะทุกท่าน แถมมาให้อีกอย่างดีเลย ใบตัดเหล็กแถมมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ ห้าใบนะครับ โอ้โห ครบเลยนะฮะ อู้ ดีใจมากเลยท่าน ไม่นึกไม่ฝันนะ ผมคิดเมื่อเช้า คิดว่า เอ๊ะ สักวันหนึ่งเราต้องมีแบบลูกหมูที่มันเป็นไฟ เป็นชาร์จแบต แล้วก็มีแบตเตอรี่แบบนี้นะ ต้องมีลูกหมูแบบนี้ให้ได้ เพราะว่าเวลาเราจะไปตัดอะไรที่มันนอกเหนือจากการต่อไฟเข้าไปไม่ถึงเนี่ย เราสามารถตัดได้นะ ดีมากเลยทุกท่านนะฮะ โอ้โห ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะฮะ กราบขอบพระคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะ ที่เมตตานะครับ ขอให้ท่านนะ มีแต่ความสุขความเจริญนะ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาเนาะ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะ ให้ในวันนี้ขอให้ท่านได้คืนในวันหน้าร้อยเท่าพันเท่านะครับ ท่านและก็ครอบครัวของท่านนะ จงมีแต่ความสุขความเจริญฮะ ตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ อนุโมทนาสาธุด้วยครับผม สวัสดีครับ